พี่ๆทุกท่านนะครับ ผมน้องหนุ่ยนะครับฝ่ายขายรถใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่ นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายไปสักพักหนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทั้งในช่อง YouTube นะครับ ในช่องเพจอีซูซุทรัคกระบี่นะครับ แล้วก็ ติดตามกันหลายช่องทางนะครับ หรือว่า TikTok นะฮะวันนี้พามาชมนะครับคลิปวิดีโอสั้นๆ นะครับ ง่ายๆนะครับผม คันนี้เป็นรถบรรทุกรุ่น FTR 240 แรงม้า นะครับ อย่างที่พี่ๆกำลังชมอยู่นะครับ ก็ ในส่วนของหัวเก๋งนะครับ มีขนาดใหญ่มีปลอกแคปด้านในด้วย นะครับ แล้วก็ตกแต่งมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมวกนะครับแรปสีม่วงนะครับ ประตูข้างก็มีแรปสีม่วงนะฮะสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตัวซุ้มบันไดนะครับคันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นปีปัจจุบันนะครับ 2564 นะครับ อย่างที่พี่ๆกำลังชมอยู่นะครับคันนี้ นะครับ จุดเด่นนะครับ ก็คือเป็น6ล้อใหญ่ที่มีช่วงความยาวให้เลือกอยู่หลายขนาดนะครับ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะครับ ต่อเป็นตู้แบบประตู 10 บาน นะครับ ก็ทั้งด้านซ้ายขวาแล้วก็ฝาท้ายนะครับ รวมกันแล้วก็ 10 บานด้วยกัน นะครับ ความยาวอยู่ที่7เมตร7นะครับ7เมตรหรือว่า7เมตรครึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีเว้นที่คอด้วย นะครับ ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับ ข้อดีก็คือใช้ ในการบรรทุกสินค้าขนาดน้ำหนักเบานะครับ หรือว่าวิ่ง ขนส่งสินค้าสายยาว นะครับ โดยเครื่องยนต์คันนี้นะครับ มีความจุกระบอกสูบที่ 7,790 ซีซี แล้วก็เป็นแบบ 6 เกียร์เดินหน้า นะครับ เหมือนที่เมื่อกี้แจ้งไปมีหมวกรอบนะครับ หัวเก๋งขนาดใหญ่ กระจังหน้าเดิมๆนะครับ สไตล์ King of Truck นะครับ โลโก้อีซูซุตัวใหญ่ นะครับ ไฟหน้าขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน นะครับลองมาดูด้านข้างนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตล้อแบบ 10 ตัว ยางนะครับ รุ่น R157 นะครับ ของ Bridgestone นะครับ ขนาดยางนะครับ ไซส์ เหมาะสมเลยนะครับ เป็น 11R 22.5 นะครับ ลองมาดูทีละจุด มีการถังน้ำมัน นะครับ แล้วก็ระบบถังลมนะครับ เป็นถังลมแบบคู่เป็นแบบเหล็ก นะครับ เป็นระบบเบรกแบบ Full Air Brake นะครับ แบตเตอรี่แบบ 2 ลูกนะครับ ท่อไอเสียเนี่ยเขาจะสั้นๆหน่อย แต่ช่วงเชสซีเป็นแบบยาวนะครับ รูน้อยนะครับ รูไม่ค่อยมี นะครับ รุ่นใหม่ก็จะมีตัว หม้อลมเบรกนะครับ ที่มีความสูงขึ้นมานิดนึง นะครับ ล้อหลังก็จะเป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกัน ยางสแปร์นะครับ อยู่ใต้ท้องรถนะครับ อันนี้ก็ดีก็คือมีความยาว ของตัวถังอยู่ที่ประมาณ7เมตรครึ่ง ตู้ 10 บานแล้วก็ ไม่มีเสาด้านในด้วย ฝาท้ายจะเป็นแบบ2ตอน พร้อมกับชุดไฟท้ายแบบ LED นะครับ แบบสีม่วงหรือว่าสีอื่นๆก็ตามที่ลูกค้าสั่ง นะครับ การถังน้ำมันมีทั้งซ้ายทั้งขวากล่องเก็บเครื่องมือนะครับ แล้วก็กรองน้ำมัน ตัวนี้ ถังน้ำมันนะครับขนาด200 ลิตรนะครับ ก็ในตัวหัวเก๋งหลังหัวเก๋งก็จะมี วัดระดับ น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันพวงมาลัย power ตัวยกหัวเก๋งก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับปกติ ส่วนแรปสีม่วงอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ6 ล้อตู้6 ล้อใหญ่ นะครับภายในลองมาดูกันบ้าง นะครับก็เป็นเบาะ หนังนะครับ วัสดุทำอย่างดีเลย3ตัว แล้วก็มีเบาะแคปนอนด้านหลังด้วย หัวเก๋งนี่คือขนาดเท่ากับ10 ล้อเลย ส่วนที่พิเศษมาก็คือตัวนี้นะครับเกียร์ นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นแบบ6 เกียร์เดินหน้า10 ล้อ FBM ก็ใช้เกียร์รุ่นนี้ MZW6P นะครับเบรกมือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องเสียง CD MP3 พร้อม USB พวงมาลัยก็จะมีถุงลม พร้อมกับกระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อก หน้าปัดเรือนไมล์นะครับออกแบบใหม่ ก็มีกรอบ สีเทาไว้ให้ด้วยนะครับ มาตรวัดลมเป็นแบบดิจิตอล ปัดน้ำฝนนะครับมีอยู่3ชิ้นด้วยกัน นะฮะเก็บของตัวนี้ แล้วก็ด้านบน มี2จุดครับทั้งด้านบน ซ้ายขวา นะครับถือว่าคุ้มทีเดียว สำหรับรุ่นของ 240 แรงม้า FTR นะครับอันนี้ก็มาให้ชมกันนิดนึง เป็นหัวลากล้วนๆเลยนะครับ360 แรงม้าแล้วก็345 แรงม้า นะครับอันนี้แค่บางส่วนเพราะยังมาอีกหลายชุดเลย นะครับ โอเคใครๆพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจก็ สอบถามกันมาได้นะครับที่หน่วยรถใหญ่ไฟขาย 0629782873 ดาวเริ่มต้นก็ไม่แพง นะครับประมาณแสน 170,000 180,000นะครับผ่อนยาวได้72งวด ครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ